ริงหรือไม่แฟนนอนตื่นสายที่สุดเลย ตอนนี้กี่โมงแล้ว 8:35แล้ว ไม่ยอมตื่นเลย นอนกรนอีกด้วย ฮ่าวฮ่าวฮ่าว ฮ่าวฮ่าว วู้ นอนขี้เศร้าวะ ตัวให้ คำถามมาถาม ตัว จะนอน ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน โอ้โห โอ้นอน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 เขาไม่แกล้งละไม่แกล้งละ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบา อยู่หลับ หลับปุ๋ยเลย <laughs> ไม่ขึ้นมากี่โมง นะวันนี้ไปเที่ยวไหน ไม่ไป ไปซ้อมแบดกี่โมง เราจะมาเปิดเพลงชาติปลุกแฟนกัน ตอนนี้8 โมงเท่าไหร่8:40 กว่าแล้วเลยเคารพธงชาติมาแล้ว เราลงมาปลุก ตุ๊ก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 ตักตักตุ๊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 ก
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราลง
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ไก่
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรร
ความเสียสละของบรรพบุรุษไทย คือไทยรวมเนื้อชาติไทย ยังเป็นประชารัฐ ของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงธงไว้อาจมวล คิดไทยให้รักสงบ <laughs> ตลาดเรือ ใจชโย ตุงตุงตุง เพลงชาติจบแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไม่ยอมตื่น ขอรับธงชาติก่อน ลูกเสือสามัญ เคารพธงชาติก่อน เนตรนารี ไปปลูกป่าฝ่าดงกัน ปลูกป่าฝ่าดง ปลูกป่าฝ่าดง ไม่ตื่นทำไงดีวะ ทำไงดีวะทุกคน มันไม่ตื่น ไม่ยอมตื่นนะทำไงดีวะทุกคน นะ มีวิธีไหนบ้างไหม ไม่ยอมตื่นเลย เดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนเดี๋ยวผมมาใหม่แป๊บนึง ที่รักครับ ทำอะไรอยู่ครับ กินข้าวยัง ฮะ อาบน้ำยัง เมื่อคืนนอนกี่โมงอะ ฮะ เมื่อคืนได้ดูจองกุ๊กป่ะ ที่นิดดี้อะ ดูป่ะ ไม่ได้ดูอ่ะ ฮะ ดูจบป่ะสนุกไหม เป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยดิ เป็นไงบ้างจองกุ๊กที่ไปดูมาแต่ในโรงเป็นไงบ้างในโรงกับในทีวีเหมือนกันป่ะ โดนแน่กู โอเค ที่รักครับ ทำอะไรอยู่ครับ กินข้าวยัง ฮะ อาบน้ำยัง เมื่อคืนนอนกี่โมงอะ ฮะ เมื่อคืนได้ดูจองกุ๊กป่ะ ที่นิดดี้อะดูป่ะ ไม่ได้ดูอ่ะ ฮะ ดูจบป่ะสนุกไหม เป็นไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยดิ เป็นไงบ้างจองกุ๊กที่ไปดูมากันในโรงเป็นไงบ้างในโรงกับในทีวีเหมือนกันป่ะ โดนแน่กู
อืม
โอเค
อย่าไม่ได้ เฮ้ย แต่คนเขาร่ำร้องหาลูกมาดูมาแล แต่เรามีคนเดียวก็ ไม่มีปัญหาคนมันมีเวรกรรม
มีคนหงุดหงิดมีคนหงุดหงิด
มีแล้วนะ ยังไม่จบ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  ยังไม่จบ ยังไม่จบ
หัวทอง
ยังไม่เลิกกันอีกแล้วนะถ้าโจจะได้แต่งอีกรอบนึงกันเนี่ยนะ
จัดการปัญหา
วันนี้จะพาบากิไปดูโรงเรียน
โอ้ย ยอม
หน้าคนร้ายหน้าคนร้าย
ยอมซะด้วยดี
หน้าคนร้าย ไอ้ไอ้ มากัด มากัดไอ้ตัวเจ็บ ดูหน้าคนร้ายตาบวม
ยังมาดิหูดูดิโดนหมากัดด้วยชอบเหลือเกินนะมันเหยียดแต่เลย หนักเขี้ยว
โอ้ยไอตัว
แต่เรื่องครบรอบ3 ปีนะคะ เอ้ยสุขสันต์วันครบรอบ3 ปี 3 ปีปีนะ
โอเคครับ ปี
ทำไงกัน ทำไง
โอ้ครับ
ไข่ตา โอ๊ย